สิบสอง เทคนิคใช้ AI Nano Banana แบบง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้ ใช้ฟรีได้ด้วยค่ะ วันนี้หวานจะพาทุกคนไปรู้จักกับ AI ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดจาก Google Gemini ชื่อว่า Nano Banana ค่ะ เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะ และถ้าคุณอยาก support ช่องผู้หญิงแก้มกลมนะคะ ก็แค่กด subscribe กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยไม่กดข้ามโฆษณา แค่นี้คุณก็สามารถ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้ง่ายๆแล้วค่ะ และถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟหวานนะคะ คุณสามารถกดที่ปุ่มจอยด้านล่างนี้ เพื่อ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะฮิตมากๆเลยสำหรับ Nano Banana ซึ่งเป็น AI ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดจาก Google ไม่ว่าจะเป็นการปรับแก้ไขรูปภาพ การเพิ่มสิ่งของให้กับภาพ การเปลี่ยนภาพเก่า ภาพขาดให้กลับมาสมบูรณ์ และกลายเป็นภาพสีได้ การรวมรูปภาพเข้ามาเป็นภาพเดียวแบบนี้ การเปลี่ยนห้องเก่าๆ renovate ใหม่ให้เป็นแบบนี้ รวมถึงการถ่ายรูปง่ายๆ แล้วเอามาทำเป็นภาพโฆษณาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ หวานรวมมาให้แล้วทั้งหมด สิบสอง เทคนิค อยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ และหลังจากที่หวานลองใช้งานมาหลายรอบแล้วเนี่ยนะคะ บอกเลยว่า Nano Banana เนี่ยฉลาด แล้วก็สามารถสร้างรูปได้เจ๋งมากๆเลยค่ะ และความพิเศษของ Nano Banana เนี่ยนะคะ คุณสามารถ prompt เป็นภาษาไทยแบบง่ายๆ บอกเลยว่าง่ายแบบง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะคะ เขาก็สามารถเข้าใจเราได้ เรียกได้ว่ามือใหม่ใครไม่เคยใช้ AI เนี่ย คุณก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆ แล้วก็ใช้ฟรีได้ด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับ Nano Banana เนี่ยนะคะ คุณสามารถใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานผ่าน Notebook แอล เอ็ม Gemini หรือว่า Freepik นะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะ หวานจะมาใช้งานผ่าน Gemini นะคะ และใช้งานแบบฟรีค่ะ โดยการใช้งาน Gemini ของหวานเนี่ยนะคะ หวานก็จะใช้งานผ่านเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ค่ะ เริ่มจากการเปิดหน้าเว็บไซต์ Gemini ขึ้นมาเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้ Gemini มาก่อนเลยเนี่ยนะคะ คุณสามารถ search ผ่าน Google ก็ได้นะคะว่า Gemini แล้วก็คลิกเข้าเว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหวานจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะสำหรับ Gemini เนี่ยนะคะ คุณสามารถล็อกอินผ่าน Gmail ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครใช้เบราว์เซอร์ Chrome อยู่แล้วเนี่ยนะคะ แล้วคุณล็อกอินเบราว์เซอร์ Chrome ด้วย Gmail อยู่แล้วเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถใช้งาน Gemini ได้แบบง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วเลยค่ะ หลังจากที่เข้ามาใน Gemini แล้วนะคะ คุณจะเจอกับหน้าเว็บแบบนี้นะคะ ซึ่งหลายๆ คนที่ใช้ AI อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็น่าจะคุ้นเคยกับหน้าเว็บประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นการใช้ ChatGPT เนี่ย หน้าเว็บก็จะคล้ายๆนี้เลยค่ะ ตรงกลางเนี่ยคุณสามารถถามอะไร AI ก็ได้นะคะ หลังจากพิมพ์ถามพิมพ์คำสั่งหรือว่าพิมพ์ prompt ลงไปแล้วเนี่ยนะคะ AI เขาก็จะให้คำตอบเรากลับมาค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Nano Banana ค่ะ โดยเวลาที่คุณต้องการที่จะใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Nano Banana เนี่ยนะคะ ให้มากดที่ปุ่มที่เขียนว่า Tools ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีฟีเจอร์ที่โชว์ขึ้นมาว่า Create Image นะคะ มีไอคอนรูปกล้วยอยู่ด้านหน้าแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้แหละค่ะ คือฟีเจอร์ Nano Banana นะคะ หลังจากที่กดขึ้นมาแล้วนะคะ ฟีเจอร์จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถสั่งงาน Nano Banana ได้เลยค่ะ สำหรับเทคนิคแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ Nano Banana ในการลบบางสิ่งบางอย่างออกจากรูปของเราดีกว่าค่ะ บางครั้งนะคะเราถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะอยากแก้ไขรูปของเราใช่ไหมคะ ซึ่งสำหรับรูปนี้นะคะเป็นรูปห้องนอนค่ะ แล้วหวานอยากที่จะให้ Nano Banana เนี่ยเขาช่วยลบโคมไฟออกจากรูปรูปนี้ค่ะ วิธีการก็คือให้มาเลือก Tools ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเรียกใช้ Nano Banana กดตรง Create Image ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กดที่ปุ่มบวกเพื่ออัปโหลดรูปที่เราต้องการจะแก้ไขขึ้นไปค่ะ แล้วหวานจะพิมพ์ prompt แบบง่ายๆ เป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะคะ ลบโคมไฟออก หลังจากนั้นกดปุ่ม submit ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ โคมไฟก็หายไปแล้วค่ะอารูปเมื่อกี้อาจจะง่ายเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองของสักหน่อยนะคะ ใช้รูปที่ยากขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ สมมติว่าเราไปเที่ยวมานะคะ แล้วก็เราถ่ายรูปรูปนี้มา วิวรูปนี้มันดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันมีเสาไฟฟ้าแล้วก็สายไฟฟ้าระโยงระยางเต็มไปหมดแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ Nano Banana ในการลบเสาไฟฟ้าและสายไฟฟ้าออกจากรูปนี้ไปดีกว่านะคะ หวานก็จะใช้วิธีเดิมเลยนะคะ แล้วหวานก็จะพิมพ์ว่าลบเสาไฟฟ้าและสายไฟฟ้าค่ะ ซึ่งรูปนี้เนี่ยนะคะ เสาไฟฟ้ากับสายไฟฟ้าเนี่ยระยงระยางเต็มรูปไปหมดเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า Nano Banana เนี่ยจะสามารถลบไปได้ไหมนะคะอ่าเขาก็ลบเสาไฟฟ้ากับสายไฟฟ้าไปได้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งดูสะอาดตาสบายตาขึ้นมากเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ ยังมีเสาไฟฟ้าแล้วก็สายไฟฟ้าหลงเหลืออยู่นะคะ หวานจะสั่งเพิ่มไปแบบนี้แล้วกันค่ะ ยังไม่หมดเลย ลบออกให้หมด เห็นไหมคะ ภาษาที่หวานใช้เนี่ยหวานเหมือนสั่งเพื่อนหรือว่าสั่งลูกน้องในการทำงานเลยนะคะ ไม่ได้ prompt อะไรที่ซับซ้อนเลยค่ะอ่าแล้วเราก็ได้รูปนี้ออกมานะคะ เสาไฟฟ้ากับสายไฟฟ้าเนี่ยหายไปเกือบหมดแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งหวานรู้สึกว่ารูปนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะ และภาพที่ได้เนี่ยก็ดูสบายตามากกว่าภาพ original ภาพแรกมากๆเลยนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะเราได้ใช้ Nano Banana ในการลบบางสิ่งบางอย่างออกจากรูปไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เราลองใช้ Nano Banana ในการเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในรูปดีกว่านะคะ อย่างรูปนี้นะคะ หวานถ่ายรูปมาเนี่ยหวานจะเอาไปทำเป็นปกคลิป ซึ่งหวานได้ทำท่าเหมือนถือไมโครโฟนนะคะ แต่ว่าหวานไม่มีไมโครโฟนจริงๆค่ะ หวานก็เลยชูกำปั้นเหมือนถือไมโครโฟนไว้แบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าจะเอารูปนี้ไปทำปกคลิปเนี่ยนะคะ หวานก็ต้องไปทำการ retouch หาไมโครโฟนมาใส่ตรงมือของหวานนะคะ เพื่อให้สมจริงมากยิ่งขึ้น งั้นเดี๋ยวเราลองมาใช้ Nano Banana ในการเพิ่มไมโครโฟนเข้าไปในมือของหวาน เราจะได้ไม่ต้องไปนั่ง retouch ให้เสียเวลานะคะอ่ะหวานเรียกใช้ฟีเจอร์ Nano Banana เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็อัปโหลดรูปนี้ขึ้นไปเลยค่ะ และหวานพิมพ์ prompt ลงไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แก้ไขภาพให้นางแบบถือไมโครโฟนเหมือนกำลังร้องเพลงนะคะ แล้วกด submit ตรงนี้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เขาก็สร้างรูปนี้ขึ้นมาให้หวานค่ะ ตอนนี้นะคะ รูปของหวานเนี่ยก็ถือไมโครโฟนได้แบบนี้เลยค่ะ และรูปที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างเนียนมากๆเลยนะคะ ซึ่งแทบจะดูไม่ออกเลยนะคะ ว่ารูปรูปนี้เนี่ยถูกแก้ไขด้วย เอ ไอ ซึ่งถ้าใครต้องการที่จะเพิ่มบางสิ่งบางอย่างให้กับรูปภาพนะคะ ก็สามารถมาลองใช้วิธีนี้ดูได้ค่ะ เมื่อกี้เราลบบางอย่างออกจากรูปภาพแล้ว เพิ่มบางอย่างเข้ามาในรูปภาพแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เรามาลองเปลี่ยนสีให้กับรูปภาพของเราบ้างนะคะ ซึ่งรูปต้นฉบับของหวานรูปนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ แต่หวานอยากที่จะเปลี่ยนชุดสีเหลืองของนางแบบเนี่ยให้เป็นชุดสีแดงนะคะ หวานก็ทำการอัปโหลดรูปขึ้นไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ prompt ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเปลี่ยนสีชุดผู้หญิงให้เป็นสีแดง แล้วเราก็จะได้รูปรูปเดิมนางแบบคนเดิม แต่เปลี่ยนสีชุดจากสีเหลืองเป็นสีแดง ง่ายๆ และรวดเร็วแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าคุณทำการแก้ไขรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องการที่จะดาวน์โหลดเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มนี้เพื่อดาวน์โหลดรูปไปใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนสีชุดให้กับนางแบบไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอบนี้เราลองเปลี่ยนชุดเลยดีกว่านะคะ ไม่เปลี่ยนแค่สีแล้วนะคะ รอบนี้หวานจะใส่ชุดใหม่ให้กับนางแบบไปเลยค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยนะคะ หวานคิดว่าถ้าใครมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยนะคะ น่าจะสามารถใช้เทคนิคนี้ในการสร้างรูปโฆษณาชุดของคุณได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องถ่ายรูปใหม่เลยค่ะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าเทคนิคก่อนๆนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ เราได้ทำการอัพรูปไปทีละรูปใช่ไหมคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะคะ หวานจะทำการอัปโหลดทีเดียวสองรูปเลยค่ะ รูปแรกเนี่ยนะคะจะเป็นรูปนางแบบของเราคือรูปนี้ค่ะ ส่วนรูปที่สองนะคะก็จะเป็นรูปเสื้อผ้าของเราค่ะ ซึ่งเสื้อผ้าที่หวานจะอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยนะคะ มีทั้งเสื้อตัวใน เสื้อตัวนอก กระโปรง ถุงเท้า รวมถึงรองเท้าบูทด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Nano Banana เนี่ยจะสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีแค่ไหนค่ะอ่ะ อัปโหลดขึ้นไปแล้วนะคะ อย่าลืมเลือกเป็น Nano Banana นะคะ กดที่ Tools แล้วก็เลือกเป็นรูปกล้วย Create Image ค่ะ หลังจากนั้นหวานจะพิมพ์ prompt ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ให้นางแบบใส่ชุดตามรูปแนบ แล้วกด Submit ได้เลยค่ะ และรูปที่ได้ก็คือรูปนี้ค่ะอ่าจะสังเกตเห็นได้ว่า Nano Banana เนี่ยนะคะ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ ท่าของนางแบบค่ะ นางแบบทำท่าตามรูปต้นฉบับเลยนะคะ รวมถึงหน้าของนางแบบ ทรงผมของนางแบบเนี่ยก็เหมือนรูป original เลยค่ะ ส่วนรูปชุดที่เราแนบไปเนี่ยนะคะ Nano Banana ก็ทำได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ทั้งรูปแบบชุดสีชุด เสื้อตัวในตัวนอก รองเท้า ถุงเท้า กระโปรงเนี่ยนะคะ เขาเก็บรายละเอียดได้เหมือนรูปต้นฉบับเลยค่ะ แล้วก็สั่งเพียงแค่รอบเดียว รวมถึง prompt ที่ใช้ก็ง่ายมากๆ ได้รูปออกมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้หวานค่อนข้างว้าวมากๆเลยนะคะ แล้วหวานรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง หรือบางครั้งนะคะ เราอยากที่จะซื้อเสื้อผ้าอะไรสักชุดหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วเราอยากรู้ว่าเราใส่ชุดนั้นแล้วมันเข้ากับเราไหมเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาลองใช้ฟีเจอร์นี้ของ Nano Banana ลองอัปโหลดขึ้นไปแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็ลองให้ เอ ไอ เขาช่วยเปลี่ยนชุดให้กับเราแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้ว่าชุดชุดนั้นเนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่าค่ะ นอกจากการเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนสีเสื้อผ้าแล้วเนี่ยนะคะ Nano Banana ยังสามารถที่จะเปลี่ยนท่าให้กับนางแบบของเราได้ด้วยค่ะ บางครั้งนะคะ เราถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยอาจจะมีมุมในการถ่ายรูปเพียงมุมเดียวนะคะ เราสามารถที่จะมาอัปโหลดรูปบนนี้ แล้วก็ลง prompt ลงไปให้ Nano Banana เขาช่วยปรับแก้ไขท่า pose ให้กับเราได้ด้วยนะคะ อย่างรูปนี้เนี่ยนะคะ รูปต้นฉบับเนี่ยเขาจะมีความแบบเอียงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหวานจะลองให้เขาแก้ไขรูปให้นางแบบเนี่ยนะคะ เปลี่ยนจากเอียงๆมายืนหน้าตรงดูนะคะ โดยหวานจะสั่งเขาไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แก้ไขรูปให้นางแบบยืนหันหน้าตรงค่ะ และรูปที่ได้ก็จะเป็นรูปนี้เลยค่ะ ซึ่งจากหน้าเอียงๆนะคะ ก็หันมาเป็นหน้าตรงแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนจากท่ายืนเป็นท่านั่งดูบ้างดีกว่านะคะ ได้ออกมาเป็นรูปนี้ค่ะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็ยังเก็บได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวนดอกไม้ต่างๆ ก็ดูเป็นส่วนเดียวกันกับรูปต้นฉบับนะคะ หรือนางแบบของเราที่หน้าตาก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนคนคนเดียวกัน รวมถึงชุดที่นางแบบใส่ก็เหมือนชุดเดียวกันเลยค่ะท่านั่งที่เขา generate มาให้เนี่ยนะคะ ก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะเอาหวานลองอีกรอบนึงนะคะ ให้นางแบบยกมือสองข้างอ่ะสั่งกว้างๆแบบนี้นะคะ ยกมือสองข้างไม่ได้บอกว่ายกมือในรูปแบบไหนเนี่ยนะคะ เขาก็ยกมือขึ้นมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะให้นางแบบชูสองนิ้วแล้วก็ทำปากจูบ้างนะคะ โอ้โหได้รูปนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ชูสองนิ้วจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ทำปากจูจริงๆด้วยนะคะ Nano Banana เนี่ยสามารถเปลี่ยนท่าให้กับนางแบบได้เนียนได้เป็นธรรมชาติ แล้วก็รวดเร็วมากๆ เรียกได้ว่าไม่ต้องถ่ายใหม่เลยนะคะ แค่พิมพ์ prompt ลงไปเนี่ยเราก็สามารถได้ภาพใหม่ได้ท่าใหม่มาแบบนี้เลยค่ะ อีกเทคนิคนึงที่ไม่ทดลองไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ เอ ไอ ในการทำรูปโฆษณาต่างๆนะคะ รอบนี้เนี่ยหวานก็เลยจะมาใช้รูปนางแบบกับรูปสินค้าอัพขึ้นไปสองรูปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลองสั่งให้นางแบบถือสินค้าค่ะ และรูปที่ได้ก็คือรูปนี้นะคะ นางแบบก็ถือหลอดยาสีฟันแบบนี้เลยค่ะ แต่จะสังเกตเห็นได้ว่าแขนของนางแบบเนี่ยนะคะ มีเกินมาหนึ่งแขนค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีสามแขนเลยนะคะ หวานเลยพิมพ์บอกเขาไปค่ะว่าแขนเกินมาค่ะ แล้วเขาก็ได้ทำการแก้ไขรูปออกมาให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะ เขาสามารถเก็บรายละเอียดรูปหลอดยาสีฟันได้อย่างครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสี เรื่องของชื่อแบรนด์หน้าหลอดนะคะ อาจจะมีเรื่องของแสงและเงาที่อาจจะยังดูแบบตัดแปะอยู่เล็กน้อยนะคะ ซึ่งเบื้องต้นหวานรู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ดี ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเอารูปนี้เนี่ยไปพัฒนาต่อ หรือว่าลองพิมพ์ prompt บอกเขาเพิ่มเข้าไปนะคะ ว่าช่วยปรับแสงให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะได้รูปที่ตรงใจมากขึ้นด้วยค่ะ เมื่อกี้นางแบบถือสินค้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราลองถ่ายรูปสินค้าง่ายๆ แล้วลองมาใช้ Nano Banana ในการเปลี่ยนรูปง่ายๆของเราเนี่ยให้เป็นรูปโฆษณาดีกว่านะคะอาหวานถ่ายรูป art toy ของหวานง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วหวานพิมพ์ prompt ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เปลี่ยน art toy ในรูปให้เป็น Product Shot เหมือนถ่ายในสตูดิโอ อ้าวเราก็ได้รูปออกมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งหวานรู้สึกว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ หวานสั่งเพิ่มไปนะคะว่าขอมุม สี่สิบห้า องศา มาดูนะคะว่าเขาจะทำได้ไหม ได้ด้วยค่ะทุกคน ทั้งๆที่รูปต้นฉบับของเราเนี่ยนะคะ ถ่ายเฉพาะด้านหน้า แต่ เอ ไอ เนี่ยนะคะเขาก็สามารถ generate มาให้เป็นมุม สี่สิบห้า องศาได้แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าว้าวมากๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวหวานสั่งเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ ช่วยทำเป็นภาพโฆษณาสำหรับสื่อออนไลน์ ขอแบบไวรัลได้ออกมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปสินค้า รูปแสง รูปเงาต่างๆนะคะ หวานรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยค่ะ และถ้าคุณมีรูปเก่าของคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า คุณทวด หรือบรรพบุรุษต่างๆของคุณนะคะ ที่อาจจะเป็นรูปเก่า หรือมีรอยพับ รอยยับ รอยฉีกขาดต่างๆ แล้วคุณต้องการที่จะปรับรูปรูปนี้เนี่ยให้เป็นรูปที่สมบูรณ์มากขึ้น คุณสามารถใช้ Nano Banana ในการปรับแก้ไขรูปของคุณได้ค่ะ หวานก็จะเลือก Nano Banana เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการอัปโหลดรูปรูปนี้ขึ้นไปค่ะ แล้วหวานก็จะ prompt ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ช่วยแก้ไขรูปเก่านี้ให้สมบูรณ์หน่อยค่ะ แค่แป๊บเดียวนะคะเขาก็จะปรับแก้ไขรูปของเราออกมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวหวานสั่งเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ว่าช่วยเปลี่ยนรูปนี้ให้เป็นภาพสีให้หน่อยค่ะ แล้วรูปที่ได้ก็คือรูปนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะจากรูปสีเก่าๆเนี่ยนะคะ กลายเป็นรูปสีสันแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าใครมีรูปเก่า รูปที่ถูกทำลายแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะลองมาอัปโหลด แล้วก็มาสั่งแก้ไขแบบง่ายๆได้แบบนี้เลยค่ะ และถ้าคุณมีภาพถ่ายวิวประมาณนี้ หรือถ้าคุณไปเที่ยวที่ไหนที่หนึ่ง แล้วคุณอาจจะไปเที่ยวที่ที่นั้นได้แค่บางช่วงเวลา แต่คุณอยากที่จะลองเปลี่ยนบรรยากาศของภาพภาพนั้นดูเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาใช้ Nano Banana ในการเปลี่ยนบรรยากาศของภาพนั้นได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นรูปนี้เนี่ยนะคะ เป็นรูปช่วงเวลาแบบใกล้พลบค่ำใช่ไหมคะ มีแสงไฟต่างๆ จากตึกจากถนนนะคะ หวานอัพขึ้นไปแบบนี้แล้วก็พิมพ์พร้อมว่าช่วยเปลี่ยนภาพนี้ให้เป็นตอนกลางวันค่ะ เราก็จะได้ภาพภาพนี้ในบรรยากาศตอนกลางวันออกมาแบบนี้เลยค่ะอาหวานพิมพ์เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ หวานพิมพ์ว่าช่วยเปลี่ยนให้หิมะตกค่ะอาเมืองเมืองนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีหิมะตกลงมาแบบนี้แล้วค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะเรายังสามารถเปลี่ยนฉากหลังให้กับรูปของเราได้ด้วยนะคะ หวานได้ทำการอัปโหลดรูปของหวานขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วหวานก็ prompt ลงไปง่ายๆว่าเปลี่ยนฉากด้านหลังให้เหมือนอยู่ญี่ปุ่นหน่อยค่ะ หวานพิมพ์ prompt กว้างมากเลยนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยการพูดว่าเปลี่ยนฉากหลังให้เหมือนนั่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ มันกว้างมากเลยทุกคน ซึ่งถ้าคุณอยากที่จะสั่ง เอ ไอ ให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ คุณก็สามารถพิมพ์ prompt แบบเฉพาะเจาะจงลงไปได้เลยนะคะ ว่าอยากนั่งอยู่ที่จุดๆไหนของญี่ปุ่นนะคะอ่ะหวานพิมพ์ prompt กว้างๆแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาก็สร้างรูปขึ้นมาให้หวานแบบนี้ค่ะ เป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ยังมีหวานที่นั่งอยู่ในรูปนะคะ อาจจะยังดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหวานลองใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้เนี่ยหวานทำการอัปโหลดรูปนางแบบรูปเดิมขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ที่เป็นรูปนางแบบยืนอยู่ในสวนดอกไม้อะค่ะ แต่รอบนี้เนี่ยนะคะ หวานจะพิมพ์บอกเขาไปนะคะ ว่าเปลี่ยนฉากด้านหลังให้เหมือนเดินอยู่ที่ริมทะเลนะคะ แล้วหวานก็ได้รูปรูปนี้มาค่ะอ่าซึ่งถือว่าโอเคเลยนะคะ รูปผู้หญิงของเรานะคะ อยู่ในท่าเดิมชุดเดิมหน้าตาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็เปลี่ยนฉากด้านหลังไปเดินอยู่ที่ริมทะเลเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอลองอีกรอบนึงนะคะ หวานพิมพ์เพิ่มลงไปนะคะ ว่าเปลี่ยนฉากหลังให้ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่กลางเมืองในปีคศสามพันค่ะ และภาพที่ได้ก็คือภาพนี้ค่ะ รูปฉากด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็ดูเป็นเมืองแห่งอนาคตมากๆเลยนะคะ ส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ เขาก็ยังเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนนะคะ แต่จะมีอย่างหนึ่งที่หวานรู้สึกว่าเขายังทำได้ไม่ค่อยดีในรูปนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของ compose แล้วก็สัดส่วนของคนและฉากด้านหลังนะคะ มันอาจจะยังดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการแก้ไข prompt หรือว่าสั่ง prompt เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยเขาช่วยปรับเปลี่ยนรูปของเราให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ และสมมติว่าถ้าคุณมีรูปห้องเก่าๆแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วคุณอยากที่จะได้ไอเดียจาก เอ ไอ ให้เขาช่วยแต่งห้องให้เราใหม่ คุณก็สามารถที่จะมาใช้ Nano Banana ในการเปลี่ยนห้องเก่าๆแบบนี้เนี่ย แล้วก็ให้เขาลอง renovate ห้องให้คุณใหม่ได้ค่ะ หวานทำการอัพรูปนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เรียกใช้ฟีเจอร์ Nano Banana ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หวานพิมพ์ prompt ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ช่วย renovate ห้องนี้ให้หน่อยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการ renovate ห้องให้เป็นสไตล์ไหน คุณก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ อยากได้ห้องสไตล์โมเดิร์น ห้องสไตล์มินิมอล ห้องโทนขาว ห้องโทนชมพู ห้องสไตล์วินเทจ ชอบรูปแบบไหนก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยค่ะ แต่ตัวอย่างนี้นะคะ หวานพิมพ์ prompt กว้างมากๆนะคะ แล้ว เอ ไอ เนี่ยมีพิมพ์รายละเอียดออกมาบอกให้หวานก่อนแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็สร้างรูปรูปนี้ขึ้นมาให้หวานค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่ารูปที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ เขาก็ยังคงโครงสร้างของห้องตามรูปต้นฉบับอยู่นะคะ แต่เขาได้ทำการ renovate ทาสีห้องใหม่ ใส่ม่าน เปลี่ยนพื้น ใส่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เข้าไปในห้องนี้ ให้ห้องนี้ดูดีขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าคุณดูรูปนี้แล้วเนี่ยนะคะ แล้วคุณอยากที่จะเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในรูปอย่างเช่น รูปนี้เนี่ยหวานอยากที่จะเพิ่มตู้หนังสือเข้าไปในผนังฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ หวานก็พิมพ์ลงไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เขาก็ทำการเพิ่มตู้หนังสือขึ้นมาให้หวานแบบนี้เลยนะคะ และถ้าเราไม่ชอบพื้นไม้นะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ง่ายๆ เพื่อบอกให้เขาเปลี่ยนจากพื้นไม้เป็นพื้นกระจกได้แบบนี้เลยค่ะ หรือถ้าเราไม่ชอบสไตล์นี้นะคะ เราอยากเปลี่ยนห้องสไตล์นี้ให้เป็นสไตล์วินเทจ หวานก็พิมพ์ลงไปง่ายๆว่าเปลี่ยนให้เป็นวินเทจ แล้วก็ได้รูปรูปนี้ออกมาเลยค่ะ ก็ดูเป็นห้องที่มีความวินเทจขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งถ้าคุณอยากที่จะได้ไอเดียจาก เอ ไอ นะคะ ว่าคุณจะ renovate ห้องสักห้องนึงเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนนะคะ คุณก็สามารถที่จะอัปโหลดรูปห้องของคุณขึ้นไป แล้วก็พิมพ์ prompt ง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ อีกเทคนิคนึงนะคะที่หวานรู้สึกว่าคุณน่าจะสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้กับหลายๆงานเลยนะคะ ก็คือการที่คุณมีรูปหลายๆรูปนะคะ แล้วคุณอยากที่จะรวมรูปหลายๆรูปนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นรูปเดียวกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างของหวานนะคะ หวานอยากที่จะรวมรูปน้องหมากับรูปน้องแมวทั้งหมดของหวานนะคะ เข้ามาเป็นรูปรูปเดียว โดยหวานก็ทำการอัปโหลดรูปหวานขึ้นไป แล้วก็อัปโหลดรูปน้องหมาน้องแมวของหวานขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมด สี่ รูปค่ะ แล้วหวานก็พิมพ์ prompt ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ว่าสร้างรูปผู้หญิงกอดหมาและแมวตามรูปแนบนะคะ รูปที่หวานได้ออกมาก็เป็นรูปนี้เลยนะคะ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่ารูปที่ได้เนี่ยขาดน้องหมาไปนะคะ หวานเลยบอกเขาไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะว่าขาดน้องหมาไปหนึ่งตัวนะคะ เขาก็สร้างรูปใหม่ขึ้นมาให้กับหวานแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งรูปที่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ และเขาก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากหลังของรูปต้นฉบับ รูปน้องหมา รูปน้องแมว รวมถึงรูปหน้าของหวานเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างเหมือนรูปต้นฉบับเลยค่ะ หวานแถมให้อีกเทคนิคนึงนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่หวานได้ prompt มาจาก Facebook ของ Google เลยนะคะ ก็คือการเอารูปของเราไปทำเป็นรูปกราฟฟิตี้ โดยหวานก็จะทำการอัพรูปของหวานขึ้นไปแบบเดิมเลยค่ะ แล้วก็ใช้ prompt นี้นะคะ สร้างภาพจิตรกรรมบนอาคารสูง สี่ ชั้น โดยใช้รูปแนบสไตล์สเปรย์กราฟฟิตี้ที่ปกคลุมทั่วทั้งอาคาร รูปที่ได้ก็คือรูปนี้เลยค่ะ ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยนะคะ ทาง Google เขาได้แชร์มานะคะ หวานก็เลยลองทำดูนะคะ แล้วก็ได้รูปออกมาแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากที่จะเปลี่ยนรูปตัวเองเป็นรูปกราฟฟิตี้อยู่บนตึกอยู่บนอาคารสูงนะคะ ก็ลองมาใช้ prompt นี้แล้วให้ Nano Banana สร้างรูปออกมาให้แบบนี้ได้นะคะ และสำหรับ สิบสอง เทคนิคการใช้ Nano Banana แบบง่ายๆ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หลังจากที่หวานได้ลองใช้ Nano Banana ในการ generate รูปต่างๆมาแล้วเนี่ยนะคะ หวานรู้สึกว่าเขาฉลาดมากๆ แล้วก็เราสามารถที่จะ prompt เป็นภาษาไทยได้แบบง่ายๆ แล้วก็ได้รูปตามที่เราต้องการได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าคุณมีไอเดียอะไรเพิ่มเติมในการสั่ง Nano Banana ในการทำรูปเจ๋งๆต่างๆเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถมาแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวัน การใช้ เอ ไอ และการใช้ Canva ในการทำงานด้านต่างๆ การวาดรูปหารายได้เสริมทำ digital product เพื่อส่งขายตามเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ไอ จี และ Lemon แปด ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำไว้ให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย